กรุ๊ป A คู่เข้าแข่งขันคู่แรกของเราก็จะเป็นเจ
ก็เป็น
ฟ ซาเวจ
ครับผม
และ Second Sight
Second Sight อ่า
Second Size พร้อมยัง
พร้อมครับ
ดี เจ Spin That Shit
โอเค เจเจเจผม เออเอาเว้ย Second Sight เดือดเดือดของ
เยี่ย
เออ
อ่าอ่า และคำกูมันนะหวานดีแต่ว่าไม่ใช่บิงซูคือกูมียำตีนไก่แต่ว่ากูใส่ตีนกูไอ้เหี้ยเอ้ยก็บอกมึงแบบเข้าใจยำตีนไก่มึงแดกเข้าไปบอกเลยไอ้เหี้ยกลับไปให้พ่อมึงสอนมองหน้าหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยกูชกสั้นไปไอ้เหี้ยนี่มองหน้ากูขอให้พ่อมันลดความตายอ่าก็บอกก็บอกกูคงไม่หามองข้ามสภาพหน้าของลูกอีดอกแล้วกูเจอแต่หมามองหน้าหุบปากไม่ต้องพูดดีกว่าและเห็นสภาพหน้ามึงเป็นได้แค่ลูกอีห่าแรปของมึงมากำจัดลาบขั้วเห็นไอ้เจฟซาเวจเขาดูบาดชาชั่วก็บอกมาเจอนะคนพี่เจฟซาเวจไอ้เหี้ยนี่มันมองหน้ากูกูรู้แล้วครับพี่เจฟตาเหล่
เออ โอ้โห
เยี่ยเยี่ยเยี่ย
อืม
แรปนายมีแต่ความโง่เง่าในคำที่เราบอกไปคอยดูนะครับทุกคนเดี๋ยวจะมีควายมาแรปในลาวต่อไป
โอ้โห เดือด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 
เจฟซาเวจยอมเปล่า
เออ อย่าไปยอมอย่าไปยอมพร้อมละ
เจฟซาเวจพร้อมแล้วคนดูขอเสียงให้เจฟซาเวจหนึ่งที
เยอะ ขอเสียงหน่อยครับ อ่า
ดี เจ Spin That Shit
มา อย่าไปยอม
เสียงดังทำเหี้ยเลย <laughs> ยังยังไอ้สัส อ๋อ อ๋อเสียงดังทำควยอะไรฮะพ่องตายเหรอเสียงดังทำควยอะไรฮะพ่องตายเหรอเสียงดังทำควยอะไรฮะพ่องตายเหรอหรือเป็นพ่อแม่มึงตายด้วยหรือกูว่ากูเนี่ยมึงจนเอ๋ยไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรช่วยบอกหน่อยชอบทำเสียงดังมากบพอไปที่ไหนก็งานกร่อยอะฮะอย่าทำแบบนี้มันบ่อยๆหรือพ่อแม่มึงไม่สอนอย่าทำสันดานที่ถอยถอยไอ้เหี้ยที่ปอดบุหรี่ก็เสือกจุดมึงว่าขนาดไหนที่จะแก่จนเหงือกหลุดไอ้เหี้ยจะบอกว่าแต่ต้องเสียบจุกมันบอกว่าหยุดไม่ได้ครับยายเพราะเกิดเป็นชายต้องเสียบสุดอะอ่าแล้วเกิดเป็นชายต้องเสียบสุดอะมึงลองหันหลังมาทีเหี้ยเทพมาให้กูเสียบตูดไอ้เหี้ยถ้าเกิดยังทำเป็นหน้าตึงกูจะไม่เสียบที่ตูดแล้วแต่ว่าจะเสียบที่หน้ามึงไอ้เหี้ยก็เพราะว่าหน้ามึงหีจังมาเนื้อปุ่งไม่ตื่นจะสั่งมาอ้างว่าผีอำไอ้เหี้ยแล้วกูจะไม่ถนอมเกมในเรื่องของมารยาทเพราะมึงไม่สอนไอ้สัตว์นั้นสอนเองไอ้เหี้ย
โอ้
โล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  มีอุปสรรคมากมายเข้ามาประกบสองข้าง มันมีทั้งดีและชั่วเหมือนกับกระจกสองด้าน อย่าทำเป็นโชว์เก่าเพื่อจะสะบดออกหน้าอยากจะตัวตึงห้าสี่ศูนย์ไม่ใช่ติดกระโปรงของบ้าดิเฮีย
โอ้โห สุดยอดจริงๆ
มันต้องวนกลับเนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องวนกลับอีกรอบหนึ่งรอบนี้เดี๋ยว
อ่า
JAP$AVAGE จะเป็นคนเริ่มก่อน
อืม JAP$AVAGE เริ่มก่อน
โอเคครับ
มา
Round two ดี
ขอเสียง
เจ Spin that shit
โอเค เอาเว้ย รอบสุดท้ายแล้ว
สองรอบติดแล้วนะสองรอบติด โย่ปากแซบในเด็กเฮีย มึงควรไปผ่าหมาที่มันอยู่ข้างในปากมึงควรไปผ่าหมาที่มันอยู่ข้างในปากมึงควรไปผ่าหมาที่มันอยู่ข้างในปากที่พ่อมึงโดนกระทืบตายเพราะเสือกงัดตู้บริจาคไงเฮีย ปากแซบเป็นเด็กเฮีย เอช พี บีก็เป็นมึงมึงสุดท้ายก็ตัวกูเก็บเรียบ เล่นละคนต้องไม่อยากเก่าไม่ต้องมารับกันเล่นยันแม่มึงต่อยกับกูเปล่าไอ้เฮียมันเล่นกงเล่นกล้วยไว้เล่นกับพ่อไงสัตว์เพราะกูไม่เล่นด้วย
โอ้ โอ้โห
แล้วไปให้บ้านมึงได้ช่วยตัวไหนที่คิดว่าเจ๋งยันแม่แต่ตามไปเล่นด้วยเลยเฮียแล้วกูจะตามไปบ้านมึงไม่สนมึงลูกใครแล้วกูจะตามไปฆ่ามึง
โอ้
มึงไม่ต้องทำเป็นหน้าตึงไม่เป็นมึงก็เป็นกูต้องมีคนตายไปข้างนึงไอ้เหี้ย
ฮ่า
พูดไปกระดากปาดทวัดกษัตริย์บอกไอ้สัตว์ที่ยังจะกากกว่าเลยไอ้เหี้ยมันบอกให้หยุดกูทีถึงมึงเขารอบมาได้ก็ต้องกูตบอยู่ดีไอ้เหี้ย
โอ้โห
โล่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  เอาเหี้ยนี่เก็บทีกูคิดว่าแม่งนั่นหลอนแล้วลูกพี่มึงอยู่ไหนไอ้เหี้ยนี่เริ่มจะงอแล้ว เสียใจกับบ้านมึงด้วยที่มึงนั้นอดฉลองแชมป์บ้านมึงเขารอบมาสามแต่จบลงเดียวมันตกไปสองแล้ว
โอ้โห สุดจริงๆโอ้โหแต่ดูฝั่งผมบ้างมา
ผมบอกแล้วฝั่งผมอย่างเดือด
Second Size เอาเว้ยสู้ๆดีเจบีบล็อก
เยี่ย
ฮ่า
กูหาสิทธิ์แทรกซึมหมาในปากกูก็หมาสี่แม่มึงไงสัตว์ ก็บอกเลยมึงคงจะหลองยาคนเทกูทุกจุดทั้งที่กูแรปแค่สองบาร์เจอกับกูไอ้เจ๊ให้ก็มึงเน้นเต็มที่ไปบอกอีเล็กขอพี่มึงว่าโดนกูเละเป็นขี้อ่ะหุบปากไม่ต้องพูดดีกว่าบอกไอ้เหี้ยเจฟมันเป็นลูกอีห่าบอกสภาพหน้ามึงก็เสี่ยวกันใหญ่มึงแล้วเพราะแบบนี้ไงกูเลยไม่เปลี่ยนคำใหม่อ่ะก็บอกเลยกูลงมาดิสในเพลงมันบอกมันจะตบกูก็คือมันคิดไปเองก็บอกเลยมันก็พ้องหน้าดูมีควายตัวจะมาจ้องหน้ากูอ่ะแล้วกูนี่จะมาฟิปกันไงหน้าหีมึงจะมายิ้มทำไม บอกเลยตั้งสมองรอดหน้าส้นตีนในตอนนี้กูเป็นของชอบแล้วกูมันแบบว่าสุดใจหน้าส้นตีนเมื่อกี้มึงหลุดไงอ่าก็บอกมึงอย่ามาดื้อด้านปัดกูเอาประกันแล้วกูปล่อยไปกระทืบหน้าในเฮียก็บอกเลยคือกูไม่อยากจี้จุดอยู่ในอีเรคคอร์ดไอ้เฮียที่กากที่สุดก็บอกเลยกูมาเตรียมใส่แล้วมึงเอาอีเรคคอร์ดเพราะมึงไปเลียไข่เขาไอ้เฮีย
โอ้โห สุดยอด
กลับบ้านเสียงแหบแน่นอน
แน่นอน ผมวันนี้ขนาดสี่คนท้าย
อ่า กูเห็นหน้านะไอ้เจฟตาเหล่มึงบอกมึงจะชนะกูมึงตื่นนะ JAP$AVAGE แล้วมึงเพิ่งเหอะอย่ามาเปิดกลางสนามอยากจะสุดในอนาเธอร์แต่เสือกเสลออนาถาไอ้สัตว์
โอ้โห เออ เป็นไงล่ะ ทีมผม สุดยอด
ขอบคุณครับ
สุดยอดจริงๆอ่ะ
ทุกคนเดือดมากคู่นี้สี่คนสุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้นอย่าลืมครับผมคะแนนของทุกคนมีความหมายนะกรรมการสี่คะแนน
เดือดมาก สี่คนสุดท้าย ครับ ครับผม
ทุกคนรวมกันเนี่ยหนึ่งคะแนน
อ่ะ
เพราะฉะนั้น
ครับผม
เดี๋ยวยังไงครับผม
นี่ครับโหวตได้ที่หน้าจอนี้เลยครับ คิว อาร์ Code ขึ้นมาครับผมสำหรับคนที่สแกนไม่ได้ สามารถเข้าไปใน Facebook ครับ ลิงก์อ่า Another World สามารถเข้าไปโหวตได้เหมือนกัน เออ
เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันสี่คนสุดท้ายของเรา
มาดูพร้อมกัน ครับผม สี่คนสุดท้ายเท่านั้นเอง มา เตินเติน
ผู้ชนะก็คือ
เติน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  เอ้ย
Second Sight
Second Sight ไอ้เหี้ยโอ้โห
เย
Second Sight ทีมผมมันสุดอ้ยู่แล้วเป็นไงล่ะ
เย้
เออ
คนที่แพ้ไม่ต้องเสียใจไปผมบอกเลยว่าถึงแม้ว่าคุณจะแพ้ในรอบนี้
ใช่ ไม่ต้องเสียใจไป อืม ครับ
แปลว่าเดี๋ยวคุณจะต้องไปแข่งชิงที่สามอีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปถามกรรมการกันดีกว่าครับผมว่าคิดยังไงกับผลคู่นี้บ้าง
ใช่แล้ว ทำไม ครับผมมา
สำหรับผมนะครับเชียร์คู่นี้โคตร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 เดือด
โคตรโคตรจริง
ตอนใช่ ตอนผมจะตัดสินใจเลือกเนี่ยผมแบบ
ๆ อืม
คิดแล้วคิดอีกอ่ะ
คิดแล้วคิดอีก
คือแม่งแลกกันมากๆเว้ยพี่
อืม
แล้วก็ JAP$AVAGE แบบผมชอบ flow ของ JAP$AVAGE มาก
อ่า
คือมัน flow ไหลไหลส่วน Second Sight เนี่ยผมชอบการแก้คำมากนะครับ
ครับ อ่า
ก็จริง ๆ คู่นี้ไม่มีใครเป็นรองใครเลยอะไรประมาณนั้นครับผมก็อยากให้พี่
อืม
JAP$AVAGE นะครับผมไปโฟกัสกับชิงที่ สาม นะครับ อย่าเพิ่งเสียใจหรือว่าอย่าเพิ่งเศร้าอะไรนะครับผมเรายังมีโอกาสอยู่ครับประมาณนั้น
ครับ ยังมีโอกาส
เพราะฉะนั้นเราขอเสียงให้กับ
อืม
Second Size อีกหนึ่งที
ขอเสียงหน่อยครับ โอ้โห เก่งกันทั้งคู่ เป็นโปรไฟล์จริง
ไปเจอกันในรอบชิงครับผมส่วนเจฟซาเวจไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเจอกันในรอบชิงที่สาม
เออ แน่นอน เออ สวยมากแม่ เออ สวยมากค่ะ เออ นาดเวล โอ้โห beat สุดยอด ดีพี่เดือด beat ดีจริง
What's going on here?
อ้อ หัวมึงนำหน้ามาเดี๋ยวกูเกี่ยวหัวถอยเลยหัวมึงนำหน้ามาเดี๋ยวกูเกี่ยวหัวถอยเลยหัวมึงนำหน้ามาเดี๋ยวกูเกี่ยวหัวถอยไอ้ไดมอนด์เสียวล่างใจส่วนมึงอะเสียวหัวหมอยอะหน่อยนะเฮียยัดแม่กูบอกสะอาดอ่านผมมึงแม่งเหมือนหมอยแนะนำให้มึงไปตัดบ้างนะไอ้หน้าเชี่ยแล้วกูให้มึงอะคงคานเย็ดแม่มึงรู้ตัวไหมมึงเป็นขยะวงการไหนเฮีย
เอ้ย เอ้ย ฮ่าฮ่า โอ้ ฮ่าฮ่า โอ้
เย็ดแม่กูขย่งเลยแม่งแรปมาตั้งหลายปีแต่ว่า skill ไม่เก่งเลย
โอ้โห
เย็ดแม่เดี๋ยวกูก็ขนเล่นซอมดองก็รู้จักเยอะแต่ว่าแรปกากอุ้ยกูสมเพศว่ะ
ฮ่า
ไอ้เหี้ยควายมึงตายไปแล้วมึงจำไว้กูไม่เอาจริงแต่กูจะทำมึงตายใจนะไอ้เหี้ย
เออ
เย็ดแม่กูเข้ามาปกปักถ้าเกิดมึงเป็นแรปเปอร์จริงคงไม่ร้องไห้ตอนอกหักเลย
โอ้สุดยอด
เย็ดแม่ไอสัตว์กูบอกว่าพวกมึงอ่ะก่อนจะแข่งต้องดูอันดับ มึงดูรอบซอมดองดิดูรูปเออผมแบบพี่วิทย์ ขยะไอสัตว์
โอ้โห อย่าไปยอมซอมดอม
ซัมดอง
ซอมดอง
มีเท่าไหร่จัดไปครับผมดีเจสปินเลเช
จนเฟโบ
โย่ ไอเด็กเวนไอเหี้ย
เอาไว้เอาไว้ อย่าไปยอมเดือดกันทั้งคู่
คุย
พวก
โถไอขยะมึงอยากเอาแรงใครมาใช้โถไอขยะมึงเอาแรงใครมาใช้
เออ
โถไอขยะมึงเอาแรงใครมาใช้แล้วแฟนมึงที่พามาคืออีแอมไซยาไนท์ไอเด็กไอ้เหี้ยควยกูอยากอยากจะล่อมึงหมอยมันหัวกูไอสัตว์มันก็หมอยพ่อมึงอะไอเหี้ยกูบอกว่ามึงมันสายเวนเพชรมึงของเก๊แต่อันนั้นกูใส่เองไงเหี้ย
มาใช้
มาเจอมึงกูใส่เต็มคุยเหอะไอสัตว์มึงอยากตูดยัดใส่เกย์อะไอเหี้ย
โอ้ โอ้
ก็บอกไว้แล้วกูแค่ลืมวิเหี้ยอะไรตกอะเครื่องสำอางของแม่มึงไอเหี้ย บอกว่าโดนแฮกดิสทาวมึงมาด่าว่ากูกากแต่ว่ากูแชมป์แรป is now ไอสัตว์
โอ
บอกว่ามึงมันเหี้ยเกินระดับมึงใต้ตีนกูบอกไปแล้วอย่าเทียบเลยโลกาคุยมึงโดนกันมานานไอเด็กคงขาดสารอาหารไม่แดกโภชนาการไอเหี้ย
้ เอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า โอ
คุย
้
มึงโดนกันมานานไอโลกาไม่น่าขู่ ผอมเป็นเด็กกระหล่องเหมือนขาดโภชนาการห้าหมู่ คุย กูบอกว่ามึงล่อแร่แล้วมึงมีแม่งบ้าสุดในขณะที่มันด่ากูมันคิดถึงรูปพ่อกับแม่ป้าและย่าอยู่ไอ้เหี้ย
โอ้โห สุดจริงๆโอ้โหเดือดจริงๆคู่นี้ สุดยอดมากมาก
โยโย่วนกลับวนกลับวนกลับเหมือนเดิมนะเมื่อกี้ที่เราบอกไว้แล้ว
วนกลับครับผม ต่อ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 
ผมบอกแล้วเมื่อกี้
กติกาเราเป็นแบบนี้
อย่างที่เห็นกันได้ชัดๆเลย
ครับ
โลกาจะเป็นคนเปิดมาตั้งมาปั๊บเราก็จะเห็นเลยว่าซัมดองเขาก็จะแก้คำจากสิ่งที่โลกาพูดมา
อ่า อ่า แก้คำ ครับผม
ตอนนี้หมายความว่าซัมดองจะเป็นคนเริ่มก่อนมั่ง
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเรารอดูว่า
ครับผม
อ่า
โลกาจะตั้งรับยังไงในราวสองของเรา
ครับผม round two เอาเว้ยเอาเว้ย เอาสร้อยไปเลยเพชร
เกจริงอะ ขนองมากมึงแข่งเกวีทีมีเวทีไหนไม่นอนบ้างคุยเหอะไอสัตว์กูบอกว่าแม่งไงยังเท่ามุกเด็กปัญญาอ่อนมึงเล่นแต่มุกเดิมเก่าเก่าคุยเหอะไอสัตว์กูให้มึงเตรียมปอพอตรงกูหัวหมอยมึงก็ไอเกียร์รอดอกูบอกว่ากูแม่งโคตรเลยยำไอเวนรอบก่อนมึงด่าสลัดกูเป็นสลัดไอเอกแม่งโดนกูตุ๋ยมึงโดนกูตุ๋ยน้ำหมกน้ำหมักในปุ๋ยไม่ลุกที่พ่อมึงไงถุย คุยมึงอย่ามาหลอนกันมากกูเด็ก สองพันสาม ไอ้เหี้ยนั้นเด็ก สองพันห้า ไอ้เหี้ย บอกไว้เลยว่ามึงเอาหัวแดงตอนนู้นไอ้สัตว์เจอกูมาเจอกูสวนแทง
เออ
คุยมึงเป็นนาทีแดกมึงเหมือนเป็นอาหาร feel like กับ เอ็ม อาร์ อีสัตว์
โอ้
คุยเหอะกูให้มึงคอยแทงจะด่าเรื่องค่ายไหมไอ้สัตว์กูเคยเป็นบอยแบนด์คุยบอกว่าแรงมากมึงบอยแบนด์ที่เคยว่ากระทืบแบนด์หนึ่งหน้ามึงไอ้สัตว์
โอ้โห ยอด
คุยเหอะไอ้สัตว์ มึงอย่าทำท่าทำทรงอยากจะมาเงียน พ่อมึงโดนตำรวจจับเพราะจับปลาอยู่อควาเรียม คุยเหอะไอสัตว์มึงโดนกูด่าแล้วกูก็เล็งรอเตรียม แม่มึงก็เป็นกะหรี่อยู่ในช็อปดิออเอ็มควอเทียไอ้เหี้ย
โอ้โห สุดยอดสุดยอดไม่ไงเพนสลันด้วยกอล์ฟกันทุกอย่างเลยมา
โคตรเฟี้ยว
ผมว่าโลกาน่าจะเตรียมพร้อมแล้วเขาน่าจะแบบไม่ไหวแล้วมาขอเสียงให้โรกา เอาเว้ย
และใครบอกมึงเจอโลกามึงเจอหัสดินรู้ตัวไปสัตว์
เออ เอาเว้ย
ฮะ เฮ้ย เฮียดิ อ่าอ่าอ่าเย็ดแม่ตอนนี้นะกูว่ากูเป็นคิงแน่มาทำตัวห้าวจัดเดี๋ยวจุดสองห้อยไปยิงแม่งเลยพ่อตายกูบอกว่ากูก็ยังไม่เน็ตและที่กูต้องถอดกางเกงเพราะเย็ดแม่งยังไม่เสร็จอ่ะไอ้หน้าโง่ยัดแม่กูถามมึงน็อกพลังปัญญาไม่มีคิดเองมึงเลยต้องออกมาก๊อปสลันเนี่ยโถ่ไอ้หน้าเหี้ยกูว่าตัวมึงควรตายไปขยะพ่อมึงมีเขาว่าพ่อมึงเป็นควายไทยไรเหี้ย
โอ้โห
เย็ดแม่บอกจะท่องกันอีกกับแม่กูกะหรี่อินเตอร์แต่เหี้ยนี่แม่อยู่ซ่องกะหรี่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย เฮ้ย เยอะ เย็ดแม่มึงเลิกเล่นตลกดูไอ้ซอมดองก็หล่อดีแต่เหมือนกับเล็บขบกูเลยอ่ะเย็ดแม่กูใช้ปากด่ากูนอนมองซอมดองข้างล่างทำไมกูเห็นมึงต่ำกว่าไว้สัตว์
สุดยอด
แป๊บหนึ่ง
ยังไง
แป๊บหนึ่ง เย็ดแม่ ถ้ามึงสงสัยเรื่องในหมู่บ้านมึงลองถามปลัดดูกูวิ่งแป๊บกูทำร้ายเฮียไปเดี๋ยวกรมปศุสัตว์มาจับกูไอ้สัตว์
ว้าวขอเสียงให้โลกาและซัมดองหน่อยเว้
โลกา
ย
โอ้โหเดือดจริงๆไม่อยากจะคิดถึงรอบชิงเลย
ในจังหวะที่ทุกคนกำลัง
อืม
เดือดกันอยู่อย่างเงี้ย
เดือดกันอยู่
ผมว่าให้ทุกคนรีบเลือกกันเลยดีกว่า
เฮ้ยเอาเอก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 เอ้ยเออเดือดจริงๆ
ผมขอเสียงคนที่อยากดูราวสามทีหนึ่งหน่อยครับ
เออขอเสียงนะครับเออเอาอีกเอาอีกเอาอีก
โอเค เนื่องจากผมกับพี่ๆกรรมการเนี่ยคุยกันนะครับ ก็มีบางคนที่ได้ผลตัดสินแล้ว
ครับ
แล้วก็มีบางคนที่ยังไม่ได้ผลตัดสินอะไรอย่างนี้ก็พวกผมจะฟรีให้นะครับผมก็คือเปิดราวสามให้คู่นี้ครับผม
ครับผม แล้วสามครับผมเออ
Let's go let's go
เหมาะกับการนี่ทุกคนบอกเอาอีกมาต้องราวสามแหละ
ฟรีสไตล์ก่อนฟรีสไตล์แต่ใครจะเริ่มก่อนนะ
ฟรีสไตล์เออใครเริ่มก่อน
โลกาดิวะใช่ปะไม่มีไม่มี
เออ เออ
beat นะคาเปล่าไปเลยไม่มี
ไม่มีบีดด้วย
beat ครับผมอยากทำอะไรก็ทำครับผมเพราะฉะนั้นทุกคนขอเสียงให้โลกาหนึ่งทีเว้ย
เออ มา โรกาหน่อยครับเอาเว้ยไม่มีบีด
อ๋อ และกูดูก็รู้ไอ้สมองไอ้ซอมดองเนี่ยมันเน่าในมากใช้คำลึกกระแด่จังมีใครเขาเข้าใจบ้างอ่ะ
อ่ะ ฮ่าฮ่า
อ่ะไอ้หน้าเหี้ยยัดแม่กูถามเนี่ยแม่มึงอ่ะวิ่งไปหาไปกระแด่จะเล่นแต่คำลึกๆทั้งที่เรียนไม่จบภาษาไทยเนี่ย
โอ้
เย็ดแม่เดี๋ยวมึงจะโดนลุงเล่นไปเรียนอยู่ที่ไหนไม่รู้แต่มึงเสนียดมกรุงเทพนะไอ้สัตว์
ฮ่าฮ่า
วายเย็ดแม่เดี๋ยวกูประแทงเนี่ยหัวเข่าเลยซอมดองแรปโคตรเก่งแต่เรื่องหญิงแพ้ผัวเก่าไอ้สัตว์
โอ้แต้ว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 เออสำนองหน่อยเว้ย อ่ะ
ไม่อยากแรปกับมึงกูอยากดูการ์ตูนผัวเก่าพ่องตายควายเมียใหม่กูมาดูไอ้สัตว์
ฮ่าฮ่าเออ
ไอ้เฮียเอ้ย กูบอกให้มึงมาดูกูแรปไอ้สัตว์พวกมึงอะโคตรกากปัญญาอ่อนแต่ว่าอยากจะถามอะไรผิดอะไรถูกอะฮูแฟก
อืม
อ่ะกูขอบอกเลยว่าพวกมึงอะไม่มีจรรยาบรรณหรืออยากจะเส้นใหญ่ไอ้สัตว์เมื่อกี้มึงนอนอีกแล้วไอ้ควายไม่มีปัญญามาเล่นใหม่ไอ้เหี้ย
ฮ่า
ควาย
โอ้
กูบอกเลยนะถ้ากูมีข้อเดี๋ยวกูดึงกระจายไอ้สลันไอ้สัตว์กูชนะมันตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเอามาอีกรอบนึงทำไมวะไอ้เหี้ย
ฮ่าโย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 
ไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูก็โขกหลังหินกลัวของแท้มึงเด็กกระโปงหนังหีไอ้สัตว์
โอ้โห
ควย มาเจอกูไอ้สัตว์กูเหมือนกับกองปราบปรามมึงเด็กขนองจากยาควยเหอะไอ้สัตว์กูว่าดูด แอล เอ็ม แต่มึงดูดสตอมจนปากดำเลยนะไอ้เหี้ย
ฮ่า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 โอ้โห
ให้มึงขนองกันใหญ่ซุปก้อนมึงจืดนะกูให้ขนออันใหม่ไอ้เหี้ย
Yes sir yes sir
ตอนนี้ขนอกันไข่ ถ้าเกิดอยากมีปัญหามึงก็มาวอกันใหม่นะไอ้เหี้ย
โอ้โห
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
สุดยอดจริงๆเก่งทั้งคู่
ขอเสียงให้โลกา
เออ
กับ
ซอมดองหน่อยครับผม
ซัมดอง หนึ่งที
ขอเสียงหน่อยครับเดือดมากคู่นี้ สำหรับการโหวตนะจะเป็น คิว อาร์ code อันนี้นะก็โหวตกันได้ถ้าใครโหวต คิว อาร์ code นี้ไม่ได้นะสามารถกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของ Another World ได้เลยโหวตเหมือนกันเลยฮะ
มาแล้วว่ะ
มาละยังไงใครเอ่ย
ตื่นเต้นไอ้เฮียผู้ชนะรอบนี้จะเข้าไปแข่งในรอบชิงกับ
โอ้โห
Second Size
แกเก้นใส
ไปดูกันว่าจะเป็นใคร
เดิน โอ้
ซับด
ซัมดง
ง
แต่แต่แต่ผม
เย
โย่ เอ้ยแต่ก็ว่าเก่งกันทั้งคู่เลย
้ เดี๋ยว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 ขอให้กรรมการคอมเมนต์สักนิดสักหน่อยได้ไหมวะ
เออคอมเมนต์หน่อยฮะ
โอ้ทุกคนแม่งปล่อยไม้ตายแล้วไม่อยากเสียใครไปทั้งคู่เลยจริง ๆ แบบ แม่งแบบว่าด่ากันเดือดสุดๆเลย
เดือดสุดๆไปเลย
แต่ต้องยอมรับว่าซัมดองแมตช์นี้เขาโชว์ความเซียน ใช้ความเซียนฆ่าคู่ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ความเสี่ยงค่าคู่ต่อสู้
ส่วนโลกาไม่ใช่ว่าแบบไม่ใช่ว่าไม่ดีไอ้เหี้ยโลกามันก็เดือดมาตลอดมาแล้วก็ยัง
สุดยอด เดือดมาตลอด
แม่งแข่งชนแข่งจริง ๆ รอบนี้
จริงๆรอบนี้สุดยอด
แม่งยากจริงฮะ ขอเสียงให้สองคนนี้อีกรอบได้ไหมครับผมแม่งเดือดมากๆจริงฮะ
ขอเสียงนะครับผม เก่งกันมากจริงๆโอ้โห กรรมการตายเลยรอบนี้กว่าจะเลือกได้ <laughs> โอเคฮะมาใครคอมเมนต์คนที่สองสลันนะ
ก็
ครับผม
โคตรเดือดอย่างที่พี่เต้บอกเลยนะครับ
เดือดจริงๆ
แต่ว่าสำหรับผมวันนี้ผมรู้สึกว่าพี่ดองเก่าเกมมากกว่า
ครับ
ใน rap battle อะไรอย่างเงี้ยครับพี่ดองแก้คำได้แล้วก็ ใช้สิ่งที่อยู่ตรงหน้ามาแบบด่าได้อะไรเงี้ยเพราะพี่ดองเป็นคนที่สดเก่งอยู่แล้ว
อืม ครับผม อืม
ส่วนโลกาก็เฟี้ยวเหมือนกันครับ สดโหดเหมือนกัน แต่ว่าความเก่าเราวันนี้อาจจะแบบว่าตัดกับพี่ดองนิดนึงอะครับผมประมาณนั้น ก็วันนี้ทุกคนทำดีมากครับ
เออ
ขอบคุณกรรมการครับผมและ
ขอบคุณกรรมการที่คอมเมนต์
ขอเสียงให้โลกากับซัมดองอีกหนึ่งรอบเว้ย
ขอเสียง ครับผมเออเก่งมากจริงๆครับทุกคน
Another world Another world พวกกูเด็กแรปอยู่ใน Another world กูแบกกระเป๋ามาที่นี่กับมาโบรกูคิดจะต้องไปเจอกันที่ Another world Another world Another world ลอยขึ้นบนฟ้าจะทิ้งแค่ Underworld Another world.